เอาดอกอันนั้นก็เกิดได้ละ เห็นบ่ ใหญ่ลงไปงวดก่อน ดอกอันนางกวักของแม่ใหญ่
ใหญ่ละอัน ดอกอันที่ใหญ่อัน ดอกรวยไม่รู้เลิกอันแม่เป็นดอกขึ้นอีกแล้ว
เอาติ อู้ย คือรวยแท้ ตัวสิรวยตัวซั่น
สาธุ
ให้มันรวยนะใคร สิบ่ได้ลำบาก เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเดินย่างกลับแล้ว มาท็อป ให้เบิ่ง อันนี้ทางไปท็อปพี่น้อง ยามมื้อคืน หลังกระทรวงการคลัง พาพี่น้องย่าง ยืนไปมุมนั่น เดี๋ยวให้ยายถ่ายพระจันทร์จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวบ่ทันได้ถ่ายพระจันทร์ ใส่อะ โอ้ย บอกซุเทื่อจำบ่ได้เทื่อ
นี่ซอย 4 ตรงนู้นที่ตลาดนัดซอย 9
อ๋อ นี่ซอย 4 ซะพ่อเขามาถามหายายบ่จักแล้ว
ซอย 4
อันนี้ซอยหยังมันออกไปทางไหน
ฮะ อันนี้แหละซอย 4 นี่นะ ตรงไปเลยเนี่ย ซอย 4
เบิ่งเด้อพี่น้อง พระจันทร์ยามมื้อคืน พากันมาย่าง หลังกรมทรัพย์
เนี่ย หลังกรมทรัพย์อีกแล้ว
เออ หลังหยังน่ะ สิ่งแวดล้อม
ถ่ายจนได้เป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านแล้วยังจำบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้จักเทื่อฮะ เว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
หนูจักอยากกินอีหยังใหญ่แบบสะใจแหม
โอ้ย จักแล้วเนาะ ใหญ่ก็บ่จักคำสะใจเนาะ
เฮ็ดกับข้าวให้กินเค็ม
โอ้ย ใหญ่ละบ่มักเลย คนใหญ่บ่มักดอกกับข้าวเค็มบ่ซื่อ ใหญ่ ขนาดใหญ่
งอหนูนั่น งอหนูใหญ่
ใส่ล่ะ นี่ไปอุ้มมันซั่นติ ฮะ ยังจำมันได้วะ อยู่ไกลปานใดยังจำได้อยู่ นี่อีกซอยหนึ่งเด้อพี่น้อง ไปทางนี้ก็อีกซอยหนึ่ง หลายซอย เบิ่งดอกไม้งามงามพี่น้องมา ดอกไม้งามคักงามแน่ ให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ จักดอกไม้อิหยังงามงาม ยามมื้อเว็นสิย่างมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน เมื่อคืน ปุ่นธนากรเพิ่นเห็นแมวหางงอเพิ่น เพิ่นไปใกล้แมวหางงอ โอ้ เที่ยวไกลเนาะ เที่ยวไกล เที่ยวไกล มาเที่ยวไกลคัก ป๊าด มาเที่ยวไกลแท้ว่ะ มาเอาฮ่มนี่มา เอ้ซักในคันเฒ่า
โอ้ย
ป๊าด มาเที่ยวไกลเนาะ
หนูบ่ได้เอากระป๋องอันนี้มาอันเดียวหนึ่ง
ลืมคิดบ่ได้เจอแมวหลาย
เกี่ยวไม้มาจากเคิ่งนะ เคิ่งเดียว
แล้วมาให้มันกินใส่อะ
เนี่ย มันเทใส่หั่น
เทใส่ใส่
เนี่ย เทใส่บัดนี้ก็
เอาตัวคือบ่เอามันไปนำโลด เอาไปเทอยู่เฮือนไปนำ ตัวมันมาแล้วยังสิมาเทไปทั่วอยู่เนาะ
หนูไปกินข้าวก่อนนะ
เออ เอามันไปนำโลด
หนูไปกินข้าวก่อนนะ
เอากระป๋องล่อมันก็ได้ จกเอา เอา
บ่ บ่ บ่
เด้
โดนกัดได้นี่ โดนกัดเป็นแผล
เด้ โอ้ย เขากัดแล้วนะ
โดนเขากัดแล้วลูก แม่คิดถึงหนูจะตาย
จะไปทางไหนดี
มาทางนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเนาะ
บ้านหลังนี้ก็สร้างแต่โดนแล้ว ทันแล้วเนาะ
เพลงหนูไม่คิดถึงแม่เหรอ บ่เจอมันเป็น 2-3 อาทิตย์เป็นเดือนแล้ว
มาหากินไกลเนาะ มันได้กินข้าวกับไผแล้วเนาะ
อันแล้วเฮือนหลังนั้นเรามากิน
ไกลอยู่ซั่น เพิ่นเมตตาสัตว์อยู่ ผู้เขาเมตตาก็มีเนาะ ก็สิว่าจั่งซั้น เพิ่นเอามาไว้ข้างอัน หม่องข้างเลาะฮั้วเฮือนโตเนาะ มายามมื้อเว็นก็สิได้ถ่ายดอกอันนี้ อู้ ดอกอันนี้เป็นหลายตอนนี้เนาะ อู้ ดอกอันนี้ก็งามพี่น้องนะ บ่ได้มายามมื้อเว็น มายามมื้อเว็นก็สิถ่ายเบิ่งอยู่ ดอกอันนี้ก็งามดอกพี่น้องนะ ได้มายามมื้อคืนเนาะ แม่เจอหนูเหรอ แม่เจอหนูกลางทางเหรอ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่างนั่น พุ่นออกไปทางพุ่น
นั่นกรมทรัพย์นั่น
โอ้ ที่กรมทรัพย์อยู่ทางพี้ติ โอ้ พี้กรมทรัพย์พี่น้อง อยู่ทางพี้ นี่ใต้ต้นมะขาม ติ ป๊าด เสียงเขียดฮ้องมันคือคักแต่ว่า เขียดคือขิงขากเนาะนี่ เออ เทิงเขียดเทิงขิงขากฮ้องนะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนพี่น้อง พระจันทร์ เบิ่งพระจันทร์เด้อพี่น้องนะ ให้พี่น้องเห็นพระจันทร์ เออ บ่ นี่แม่ ตัวบ่เอากระป๋องนี่ติ เออ มีปลาทูไข่อยู่หั่น บักน้อยๆ ยายฮ้องอยากกินตั้งแต่อันของจั่งซี้ มันหยำ
กินได้สองมื้อได้ใหญ่ กินได้สองคาบ
ยายเอาคลุกใส่อันนั้นต่อให้มันกิน คลุกใส่อาหารเม็ด
ดีนะมันก็ยังมาหาหนูอยู่นะ
ระวัง อันนี้แหม แล้วอันนี้งามกว่าดอกนั่น มันคนละพันธุ์แล้วมึง ยายได้อยู่หั่น อันนี้แหม กิ่งอันนี้แหม คันเพิ่นให้ยาย อีกยายไปผสมกันอีกอยู่ ยายขออันที่เฮาไปเห็นตัว
รถข้างหลัง
ตัวเห็นบ่ อันที่เฮาว่าดอกคืองามแท้ เฮือนหลังพู้นแหม ยายขออันน้องอยู่ น้องเขาว่า เดี๋ยวจั่งค่อยเอาเด้อ ป้าเดือนหนูสิเอามาให้ดอก ว่าซั่นลาวว่า ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เบิ่งพระจันทร์ เออ เบิ่งพระจันทร์พี่น้อง ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จบคลิปอยู่อันนี้ก่อน สวัสดีค่ะ